มากรรมนี่ก็เริ่มขึ้นแล้วใช่ไหม มากรรมผัดผัดหมี่ผัดหมี่
ผัดหมี่
ผัดหมี่นะครับเมืองเมืองนั่งอ่าเมืองนั่งได้หรอไม่นี่มากรรมนี้
ค่ะ ผัดผัดหมี่
ผัดหมี่เอาเริ่มแล้วนะครับเทศกาลอาหารที่จัดขึ้นทุกปีในจังหวัดนครศรีธรรมราชมหกรรมผัดหมี่เมืองนั่งครั้งที่เก้านะครับเรียกได้ว่าปีนี้จัดขึ้นยิ่งใหญ่สำหรับปีที่เก้านั่นเองครับ
ค่ะ
โดย เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะบริเวณถนนสุนอนันต์ ตำบลปากพนังฝั่งตะวันตกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนายที่ธรรมรัตแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครเป็นประธานเปิดงานผัดหมี่เมืองนั่งครั้งที่เก้าครับจัดโดยเทศกาลเมืองเทศบาลเมืองปากพนังก็มีทางด้านนายฟันชัยรอดมานี่นายกเทศมนตรีเมืองปากพนังต้อนรับนะครับกล่าวรายงานโดยการจัดครั้งนี้เนี่ยจัดจนถึงวันที่สิบหกมิถุนายนเนาะยังยังมีเวลาไปเที่ยวนะ
อืม นั่นแหละค่ะแล้วก็โอกาสนี้ค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านก็บอกว่าเทศบาลเมืองปากพนังเนี่ยเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ให้ความสำคัญในเรื่องของอาหารปลอดภัยและก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคและเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการของอาหารพื้นเมืองประจำถิ่นนั่นก็คือผัดหมี่ปากนังนี่แหละ
อืม
เนี่ยให้มีคุณค่าทางอาหารครบทั้งห้าหมู่ค่ะและก็เติมแต่งด้วยอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของพื้นที่เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้รับจึงมักว่าอาหารพื้นถิ่นพื้นบ้านแต่ว่าเป็นความภาคภูมิใจในความเป็นคนปากนั่งกันนะคะ
อ่าทางด้านนายกปากนังเองแกก็บอกเทศกาลผัดหมี่เมืองปากพนัง
อืม
เมืองนังนี่แหละครับจัดขึ้นในปีสองห้าห้าแปดแหละปัจจุบันก็เป็นโครงการที่จัดมาต่อเนื่องปีนี้จัดเก้าครั้งเลยน้อยงอม
ค่ะ ค่ะ
ชื่อโครงการมหกรรมอาหารปลอดภัยเมืองนังนะครับเมืองนังคือปากนังนั่นเองเนื่องจากเทศบาลเมืองปากพนังเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ความสำคัญเรื่องอาหารปลอดภัยนะที่จะต้องดำเนินการในเขตพื้นที่และการนำอาหารในพื้นที่ในพื้นเมืองเนี่ยประจำท้องถิ่นเนี่ยผัดหมี่ปากนังนะมีเมืองนั่งเนี่ยมาเป็นแบบอย่างของอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการเป็นอาหารที่สะอาดปลอดภัยปรุงด้วยความร้อนที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบอาหมู่นะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมด้านของความปลอดภัยคุณค่าทางอาหารนั่นเองนะครับอาหมู่นี้ตั้งแต่หมู่หนึ่งถึงหมู่ห้าเลยแหละ
ไม่ใช่นะพูดถึงคุณค่าทางอาหารนะคะแล้วก็ภายในงานก็มีร้านค้ากันเยอะแยะมากที่บอกเกลี้ยงค่ะมีการออกร้านขายสินค้าทางที่ว่าเป็นสินค้าพื้นเมืองของโอท็อปมีของกินของใช้สินค้าทั่วไปแล้วก็ไฮไลท์ก็เมื่อที่เราบอกเลยค่ะผัดหมี่เมืองนังเออนะคะเรียกว่าเป็นมีร้านให้เลือกว่ายี่สิบร้านเห็นวะเออนะคะนับได้ว่างานครั้งนี้ก็จะกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ว่าสิบล้านบาท
ครับ ครับ อ่าไปแต่ไปกินผัดหมี่เมืองนั่งงานน้องยอมนี่จนถึงวันที่สิบหกมิถุนายนเนอะนะอย่างไปกันได้นะครับท่านผู้ชมนะไม่รู้เมื่อเมื่อไอ้ไอ้นี่บ้านเราไม่นะบ้านเราเขาเรียกอะไรนะไอ้นู้น
ค่ะ ผัดไทยปะ
ผัดไทยนะบ้านเราผัดไทยชายาผัดไทยชาช่าง
อ่าค่ะ
อ่าของเขานี่
ยุคยุคคล้ายๆกันแล้วแต่ว่ารสชาติไม่ดูพอพันธุ์ต้องไปชิม
เออของเขาผัดหมี่เนาะ
อ่าต้องไปชิมแลนะ
ผัดอะไรตรง
ผัดหมี่